สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งรายการฟ้าทลายโจรและทีมงานยังอยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม อยู่กับคุณหมอสมผลสุโพคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมา ให้ สาธิตการทำสตุเกลือ
ใช่ครับผม
เพราะว่าวันก่อนได้พูดถึงว่าเกลือที่จะมาทำสมุนไพรก็ต้องสตุด้วย
ครับผมเกลือเนี่ยก่อนที่สตูเราต้องทำให้เกลือออกเป็นค่อนข้างป่นนิดนึง เป็นลักษณะแบบนี้ฮะอันนี้เป็นเกลือทะเลนะเพราะว่าบ้านเราสมุทรสงครามเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเกลืออยู่แล้ว
อันนี้คือเกลือสมุทรสงครามโดยแท้
ใช่ครับใช่แล้วนะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ลูกเขยสมุทรสงครามทำให้ด้วยเนี่ย
ดีมากฉันนี่ในทางแพทย์แผนไทยคุณหมอคะ เกลือนี่ มีสรรพคุณยังไง
เกลือนี่นะครับถ้าเข้าในเครื่องยานะแต่ว่าก็ต้องผ่านการสตูเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยรักษาพวกน้ำเหลืองเสีย
อืม
แล้วก็ช่วยทำให้ระบบ ล้างเมือกมันในลำไส้ได้
อืม
แล้วก็ถ้าใช้เป็นข้างนอกก็จะรักษาพวกอาการคันอะไรได้ นะครับเนี่ย
อืม
สรรพคุณเขาก็เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนั้นนะเกลือนี่ยังเป็นทั้งอาหารและเป็นทั้งยาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราสาธิตเลยไหม
เริ่มแรกเลยก็คือเราจะต้องมีหม้อดิน
อ่า ใช่ครับหม้อดินแล้วก็ไฟนี่ไม่มากไฟค่อนข้างจะหนักไปทางอ่อน
ไฟอ่อน
ใช่ครับผม
ค่ะ
เราก็ต้องใช้เป็นภาชนะหม้อดินถึงจะดีใช่ครับผมเป็นหม้อดินภาชนะอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิยมกันนะฮะเราก็ดูว่าที่เราจะใช้เนี่ยเอาประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เท่านั้น
อย่างเราก็ประมาณแค่นี้ที่เราจะใช้นะแล้วก็ ใส่ไปในเลยเนี่ยแล้วก็ค่อยโรยไป ใช่ไหมฮะ มันจะดังได้ยินไหม
ได้ยินเสียงแปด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 นะ
ได้ยินไหม นั่นลักษณะ เนี่ยเขากำลังนี่ละกำลังเซตตัวเขากำลังเหมือนจะคล้ายๆแบบเจอความร้อนในหม้อ กว่าที่จะเป็นเนี่ยเราก็ดูว่าไฟเริ่มมอดแล้วก็ดูว่าข้างในอ่ะ มันจะสีเกลือนะจากที่มันเป็นขาวๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็จะออกเป็นสีออกเป็นเทาๆสีมันจะคล้ายๆเหมือนดินสอพองอ่ะ
อืม อืม
มันจากขาวขาวขาวสะอาดเนี่ยมันก็จะออกซีดลงสีจะซีดลง
อืม
ก็คือเราก็ดูว่าถ่าน
อืม
เริ่มดับแล้วก็โอเคแล้วใช้ได้แล้ว
อื
สีเขาจะซีดลง
มค่ะ ไม่ต้องจับเวลา
ครับผมเราก็ดูจากถ่านเราใช้ประสบการณ์ว่าถ่านประมาณแค่นี้กับเกลือแค่นี้มันจะพอดีกัน
อืม
แล้วก็จนให้ถ่านมอดเลยแล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็สามารถตักเอามาทำยาได้ครับ
อืมค่ะสามารถนำไปประกอบไปปรุงเป็นสมุนไพรเข้าตำรับยา
ได้ครับผม การสตูเกลือเนี่ยไม่ยากง่าย
ง่าย
แต่ต้องเข้าใจหลักการว่าถ่านอย่าแรงมากถ้าแรงไหม้นะ
ค่ะ
ไหม้ได้เหมือนกัน
เราจะเปิดเซิร์ฟดูหน่อยไหมว่ามันใช้ได้
เนี่ยก็จะเป็นควันขึ้น
โอ้
ถ้าตอนที่เคยทำทีแรกเราใส่ถ่านเยอะเกินไปไหมพี่
ค่ะ
ได้แค่ด้านบนข้างล่างต้องทิ้งหมด
อืม ค่ะ
แม่มันกำลังกระเด็นแปะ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 อยู่เลย
อืม ค่ะตอนนี้ได้หรือยังคะคุณหมอ
เนี่ยเดี๋ยวดูซิ โอ้พี่เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนสีเลยเห็นไหม
เออ
เมื่อกี้สีขาวใช่ไหมอันนี้ออกเป็นเทาๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
อืม
เสร็จแล้วก็ยกลงมา แวบ
แวบ เป็นไงได้ยินเสียงไหมฮะปุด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  แวบร้อนไหมอ่ะ ว้าว
คือหม้อดินเนี่ยเขาจะอมความร้อน มันเป็นหม้อที่อมความร้อน
อื
ดังนั้นนะสตุเกลือจะดีมากเลย
ม อืม
อย่างพี่ลองคนดูสิมันยังไม่ไหม้เห็นไหมเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีประสบการณ์อะเราทำนะไหม้ครับ
ไม่
ไหม้
อันนี้คือมีประสบการณ์
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ครับ จากเมื่อกี้ขาวๆค่อนข้างจะขาวใช่ไหมอันนี้มันจะออกเป็นเทาๆแล้วถ้าสังเกตเห็นไหมฮะ
อืม
แล้วเม็ดเขาก็จะค่อนข้างเปลี่ยนไปนิดนึง จะเปลี่ยนไปนิดนึง
อย่างนี้คือ
เขาจะแตกแป๊ะๆๆเห็นไหมฮะอันนี้คือเนี่ยใช้ได้แล้วครับ
อ่า ใช้ได้ละ
ครับผม
อ่าคือในทางสมุนไพรก็คือเป็นยาแก้คัน
ครับผม
ใส่ในยาแก้คัน
ได้ครับผม
แล้วก็ยังใช้ต้มอาบ
ได้ฮะ
สำหรับแก้อาการคัน
ได้เลยครับสำหรับ
ทาภายนอก
แล้วก็สามารถที่จะถ้าเอาบ้วนปากเนี่ยทำให้ฟันแน่นฟันแข็งแรง
อ่า
และก็สำหรับคนที่ว่าบ้านที่ว่ามีปลวกเยอะๆนะ
อืม
เอาเกลือที่เป็นเกลือดำๆนะฮะไม่ต้องเอาเกลือขาวเอาเกลือที่เป็นดำๆมันจะถูก
ค่ะ ค่ะ
ผสมน้ำครับพอประมาณนะแล้วแต่ว่าปลวกมากหรือปลวกน้อยใช้ราดเลยครับ
ค่ะ
ก่อนปลูกหรือว่าก่อนปลูกบ้านก็ราดหลุมอะ
ราดปวก อืม
หลุมเสาที่จะปลูกถ้าเป็นกรณีเป็นบ้านไม้นะหรือว่าเป็นบ้านปูนก็ได้
ค่ะ
หรือว่าบางท่านที่ว่าปลวกมีอยู่แล้วก็ใช้เนี่ยฮะถ้าอยู่ด้านบนเราก็ใช้แบบ ฉีดเอาหรือว่าเป็นเครื่องก็ได้ฉีด
ฉีด
หรือว่าอยู่ข้างล่างก็ราดกับพื้นเนี่ยฮะถูกด้วยแล้วก็ดีด้วย
ไม่อันตรายด้วย
ใช่ครับผม
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าท่านผู้ชมลองนำไปทำดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่า บอกว่าอยากจะทานยาแก้คันทำไม่เป็นหรอกกว่าจะสตุเกลือนี่ไม่ต้องเลยมาที่หมอสมผลนี่เลย เรามียาแก้คันไว้ให้อาการคันที่เกิดจากน้ำเหลืองเสีย
ครับผม
ผุพองด่างดำอาการคันที่เกิดจากการที่เลือดลมไม่ปกติ อันนี้สามารถทานยาแก้คันที่เข้ากับเกลือนี่แหละได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณหมอสมผลสุโพคำมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะในประโยชน์ทางยาเกลือก็มีประโยชน์ในการที่จะนำมาใช้เป็นยาใช้ภายนอกและยาใช้ภายใน ใช้ภายในก็คือนำส่วนประกอบของเกลือที่เราสตุนี้ไปใส่ในตำรับยาเช่นยาแก้คันแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นยาภายนอกก็อาจจะใส่ในลูกประคบ
ได้ครับผมได้
เพื่อที่จะถนอมไม่ให้ลูกประคบนั้นเสีย
ได้
แล้วก็ยังมีฤทธิ์ในการซึมซาบไปตามผิวหนัง ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ประโยชน์ในด้านผดุงครรภ์ด้วย
ครับผมแล้วก็ช่วยรักษาแผลได้กรณีคนที่ว่ามีแผลสามารถต้มอาบได้
ค่ะต้มอาบได้นะคะก็นี่คือประโยชน์ของเกลือและกรรมวิธีในการสตุเกลือก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ